รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปีควรได้รับคำแนะนำ
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และเมืองไทยประกันภัย เดอะมอลล์กรุ๊ปผลิตภัณฑ์ดูแลผิวหน้าจุฬาเฮิร์บเครื่องปรับอากาศแคเรียลัทธิคอมมิวนิสต์ถือเป็นภัยคุกคามต่อโลกเสรี รัสเซียและจีนแดงเป็นชาติผู้นำแห่งลัทธิ ในราวปีพ.ศ. 2489 ประเทศแถบอินโดจีนได้ถูกลัทธิคอมมิวนิสต์เข้าครอบงำ ประเทศไทยเองก็ได้รับผลกระทบเช่นกัน
เกิดเรื่องใหญ่แล้วจ้ะผู้หญิงจ้ะผู้หญิง
ทำไม
ผู้หญิงไผ่แดงกับผู้หญิงไผ่ตันเกิดฟันกลางบนสะพานนู่น
จะเอายังไงก็ว่ามา
ไม่ต้องไปไกล่เกลี่ยอะไรกันแล้วกำนัน พรุ่งนี้ลงมือปักเสา สร้างโรงเรียนใหม่ได้เลยทีเดียว
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยแม่
ไหนลูก
โอ๊ยแม่เจ็บแม่ เจ็บ แม่
แก้ว
เจ็บ
ไม่เอาอย่าร้องนักสิ
ตะปูตำตีนหนู
ไม่เอาแก้วไม่เจ็บ
แม่ เจ็บ
ไม่เจ็บไม่เจ็บ ไม่เอาไม่ร้องลูก ไปเดี๋ยวไปใส่ยานะไปลูกไม่เอาไม่เอาไม่ร้องไม่ร้อง
เจ็บ
อะไรครับ อ่ะนั่งนี่ก่อน ไหนให้แม่ดูหน่อยสิ
โอ้แม่ เจ็บ เจ็บแม่
แก้วอดทนไว้นะลูกเดี๋ยวแม่ไปเอายามาใส่ให้
โอ้เจ็บ โอ้ย เจ็บ เจ็บ
อดทนนะแก้ว
แม่เจ็บ
เดี๋ยวแม่เช็ดแผลให้
ใครเป็นอะไรอ่ะสร้อย
ก็เจ้าแก้วน่ะสิพี่แกว่น ดันไปเหยียบตะปูเข้า
แม่เจ็บ
ไหนแก้ว ให้พ่อดูหน่อยสิลูก แก้ว นิดหน่อยเองลูก เดี๋ยว 2-3 วันเนี่ยก็ไปวิ่งเล่นได้แล้วนะ สร้อย เดี๋ยวสร้อยล้างแผลให้สะอาดนะ แล้วก็เอายาแดงมาใส่ให้ด้วย ยา เดี๋ยวพอใส่ยาแดงเสร็จเรียบร้อยนะ แล้วเอาผ้านี่เนี่ย พันแผลไว้ให้แน่นนะ เลือดมันจะได้ไม่ไหล แก้วลูก อดทนหน่อยนะอีกนิดเดียว สร้อย สร้อย
จ้าพี่
มารับของที่ เจ้าแก้วมันเป็นยังไงบ้างเนี่ยมันพอจะดีขึ้นบ้างไหม
ก็นึกว่าจะไม่เป็นอะไรอยู่หรอกพี่แกว่นแต่พอพี่ออกไปได้พักใหญ่เจ้าแก้วก็บ่นว่าปวดแผล นี่ก็นอนซมอยู่นั่น
มันคงไม่เป็นอะไรมากหรอกมั้ง เดี๋ยวพี่เก็บของก่อน
ให้แม่ดูแผลหน่อยสิลูก ทนหน่อยนะลูกเดี๋ยวให้พ่อเขาพาไปหาหมอ เดี๋ยวแม่ไปทำกับข้าวก่อนนะ
ปวดแผล
แก้ว ไหนพ่อดูแผลหน่อย
โอ๊ยปวดนะ โอ๊ย
ลูกผู้ชายนะใจสอบไม่ได้ เดี๋ยวก็หายแล้วเองอะนะ
มันปวดนะพ่อ
เดี๋ยวเองอยู่กับแม่ก่อนนะ เดี๋ยวพ่อไปธุระจะรีบกลับมา
มันปวดนะ โอ๊ย โอ๊ย แม่จ๋าแก้วปวดแผล
ไหนแก้ว
ลุกขึ้นเดินไม่ไหวแก้วปวดแผล โอ๊ย
ให้แม่ดูซิ
โอ๊ยปวดแผล แก้วปวดแผล
ขอแม่ดูหน่อยลูก
ปวดแผล
แก้ว ทนอดทนเดี๋ยว
โอ๊ยปวดแผล
เดี๋ยวแม่เอาหนองออกให้นะ
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยแม่โอ๊ยปวดแผลเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปวดแผล ปวดแผล
ไม่เอาไหนแก้วเดี๋ยวให้พ่อเขาพาไปหาหมอ
โอ๊ยปวดแผล
เป็นไงสร้อย เจ้าแก้วมันอาการดีขึ้นบ้างไหม เอ๊ ตัวมันร้อนๆนะ
ฉันว่าอาการมันแย่ลงนะพี่ แก้ว ลุกกินข้าวหน่อยนะลูก มา
ไม่เอาแม่
เอาหน่ะลูกฝืนหน่อยนะมาแม่พยุง
โอ๊ยโอ๊ยแม่เจ็บแผล
พี่แกวน สร้อยว่าเราพาเจ้าแก้วไปสุขศาลาทีเถอะพี่ ไข้ก็ขึ้นตีนมันก็บวมมากแล้วนะ
สนับสนุนโดยบัญชี e-saving จากธนาคารกรุงเทพ กาแฟมารองดี
แกวน สร้อยว่าเราพาลูกไปสุขศาลาทีเถอะพี่ เจ้าแก้วอ่ะไข้ก็ขึ้นตีนมันก็บวมมากแล้ว ฉันสงสารลูก